สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นี่ครับ มารีวิวร้านหน่อยฮะ อาจจะย้อนแสงนิดหน่อย นี่ฮะตำเหลาน้องแพรวนี่ฮะทำป้ายเลย ให้ลูกค้าเห็นเนาะอยู่เส้นถนนข้าวหลามนะครับ ไม่ถึง 2 กิโลถึงชายหาดนะครับ ตั้ง GPS มาที่ตำเหลาน้องแพรวบางแสนได้เลยครับอ่ะไปพาเข้าไปดูในร้าน อันนี้เราตกแต่งร้านกันใหม่เนาะ นี่ฮะมาดูข้างในนะครับ แต่เดี๋ยวอาจจะมีแบบตกแต่งเพิ่มอีกนะฮะ นี่ก็นี้ บรรยากาศภายในร้านของเรา เดี๋ยวอาจจะมีอะไรแบบเพิ่มเติมมาทุกคน แบบอาจจะมีรูปโลโก้ตำเหลาน้องแพรไว้ตรงกระด้งหนึ่งนะนี่ ก็มีบรรยากาศเนาะมีสนามหญ้าเทียม นี่ฮะมีกล้องด้วย นี่ บรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่ครับ โอ้โห พริกเพิก สิ่งอย่าง ปึ๊บก็จัดเตรียมไว้ นี่ มีเหลาปูไข่ดองด้วยนะครับเฮ้ย ไปเราจะมาแนะนำฮะ อันนี้ สวัสดีครับนี่อันนี้ผู้บ่าวอันนี้เป็นคู่แฝดของแก้วเลยนะครับน้องเพชรนะ อันนี้เสื้อเหลืองชื่ออะไรครับน้องบี อันนี้อะไรครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
แหมนั่งโต๊ะเลยนะนี่เพิ่งไปถอยมาใหม่ฮะ ทุกอย่างถอยมาใหม่เลยครับนี่โอ้โห
ไม่ก็จะถามว่าที่รักกันลืมถั่วลิสงได้ไง
ถั่วลิสงอะไรทำบัญชีอยู่เหรอ
ใช่
โทษทีครับบอสเดี๋ยวจะไปซื้อให้โอ้โหบอสนะครับเนี่ย
เท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่
นี่ฮะตกแต่งร้านกันใหม่นะอาจจะแบบว่า เดี๋ยวอาจจะแต่งเพิ่มเล็กน้อยอีกไงก็แต่งไปเรื่อยๆครับทุกคนก็นี้ก็คร่าวๆเนาะ ห้องน้ำนี่ สวยงามทุกคน ปึ๊บบรรยากาศ เข้ามาได้นะครับที่ตำหลาน้องแพรบางแสนนะครับ สวย รู้สึกแบบชื่นตาชื่นใจนะครับนี่ ดู ร้านเราสวยแล้ว นี่ มีมุมถ่ายรูปให้ลูกค้า นี่ครับบรรยากาศแล้ว ติดโคมเพิ่มทุกคน ดูไฟ ติดพัดลม แล้วก็โต๊ะนั่งกินข้าวกินอะไรกัน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมารีวิว ให้ดูนะครับ ถ่ายรูปหน่อยครับน้องแพรว เดี๋ยวตูจะหาอะไรมาติดอีกเดี๋ยวถ้าเอาอีกขึ้นหิ้งพระใหม่ครับเดี๋ยวเอาหิ้งพระมาไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาหิ้งพระเชิญหิ้งพระมาไว้ประทับที่ใหม่ครับ ถ่ายรูปหน่อยครับ เอา นั่งทำบัญชี โอเคครับผม
เอา เอา
<laughs> นี่ก็จะเป็นมุมห้องน้ำห้องอะไรนึกว่าข้างหลังเราเป็นครัว
ปกติไม่เคยเงียบแบบนี้เลย
ฝนตกฝนตก
ทำไมมันเงียบวะ
ฝนตก
ใช่ฝนตก ตกเป็นบาง ปกติเดี๋ยว
รีวิวร้านเสร็จแล้วก็มากิน
ภาพล้าเอิญไหม
ก้อยขมทุกคน
เยี่ยม
โอ้ยผัก มาเป็นทุ่งนาเรียงเต็มสวนเป็นไร่เป็นไห่เป็นมาเป็นโลดจะมาเป็นหยังก็ได้เนาะ มีอะไรไอ อันนี้ครับบวบเขี้ยวงูอะไรใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมบวบเขี้ยวงูปะ
ใช่ค่ะ
เออติดใจไง
อันนี้ผักอะไรผักกอกผักกอกน้ำบ้องไว้มันแม่
ใช่ทุกอย่างโอ้ยผักต่างๆนานามีหมดเลยทุกคนดูเอาใช้สายตาดูว่าเป็นผักอะไรบ้าง บางทีตุ้มก็จำชื่อไม่ได้ นี่ฮะก้อยขมของเราเดี๋ยวหาอะไรวางก่อนตั้งกล้องกินกันเลยขอบคุณครับมาทุกคนนะอันดับแรกคือชนแก้วกันก่อน นี่ฮะ ฆ่าเชื้อ มา อาจจะได้ยินเสียงรถหน่อยนะทุกคน มายั่วแป๊บเดียว นะฮะ โอ้ยมันมีตับด้วยคิดถึงเมย์เลยอ่ะ ดู
พี่เมย์ชอบกินตับใช่ไหม เออวันนั้นนางกินแต่ตับ ใส่แบบ หมดแล้ว เออบอกหลานจ้า thank you
มันขึ้นจมูก เป็นไงบ้าง แล้ว เขินมีคนดูไงก็เลยเขินนิดนึงปกติทำแบบถ่ายคลิปไม่มีคนมายืนดูข้างหลังกล้องทุกคน ผักอันเนี้ยแบบว่านึกถึงน้ำยาขนมจีนเลยอ่ะ
ทำเป็นไหมกินเคยกินไหมแบบนี้
พรุ่งนี้น้ำยาขนมจีนต้องเข้าแล้ว
มันจะอร่อยมากมันเราวุ้นเส้นเยอะๆวุ้นเส้นนุ่มๆนะ แล้วจะลืมที่ไม่ลงเลยแบบ แต่ไม่รู้ว่าแล้วแต่คนชอบนะ
โอ้ผักเยอะจัด
อุ้ยไอ้ที่รักอ่ะลืมซื้อมาได้อันนี้ได้ไงเนาะ
อืม อืม เพื่อผักเยอะอย่างไม่รู้กินอะไร ใส่ลูกโดดเลยครับ เนี่ย ผักแพรว อ๋อเผ็ด ไม่ได้มานั่งมากินอะไรอย่างนี้นานแล้วทุกคน ตอนนี้ก็แบบ อ๋อ ดูกินรอบหน้าที่หลายมื้อเลย ดูความเบื่อมันติดตับไง
ถ้วยใหญ่ๆไม่มีเนาะ สวยใหญ่ๆไปพวก
โอ้ยเผ็ด
ทำไมเงียบจังเลยวะ
โอ้ยลืมเจอตับ
มีเอาตะเกียบเอาซ่อนมาด้วยบีตะเกียบช้อนบี
อันนี้นึกชื่อไม่ออกว่าผักอะไรลืม
แอดกินไหม ที่รักกินไหม
กินแหละมันไม่โยนแป๊บนึงไปแล้วเนี่ย
เสียไรปะ
มันเยอะเท่านี้ทุกคนไปแล้ว ไปใหม่คลิปหน้า
มีมาขึ้นเสียงมาเสียง
น้ำโยนทำพิธี สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนโอ้ยทำอะไรคะแม่ค้า
วันนี้กำลังจะทำต้มเส้นให้พนักงานที่ร้านกินให้น้องๆกินค่ะ
วันนี้น้องแพรวโชว์ฝีมือต้มเส้นนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไป วัตถุดิบหมดแล้วน้ำมันมีเดี๋ยวเราซื้อวัตถุดิบมาเติมได้
ใช่
ไม่คิดว่าทำหม้อใหญ่ขนาดนี้ไงครับ <laughs> คิดว่าทำแบบ
ให้น้องๆอิ่มเลย
หม้อกรุบกริบอะไรอย่างเงี้ย กินได้ถึงพรุ่งนี้เลยนะเนี่ย มาเดี๋ยวไปดู
คิดถึงพี่เมย์เลยอ่ะพี่เมย์กับพี่บิวเนาะ
ไม่ได้กินหรอกสองคนนั้นน่ะ ถ้าเกิดมาไม่บอกก็ไม่ได้กิน นี่ฮะเครื่องปรุงเส้นของเรา <laughs> อันนี้ก้อยขมตูนะครับ วุ้นเส้นของเราครับวุ้นเส้นส่วนเหนียวนุ่ม ผมก็ซื้อมาเครื่องต้มเส้นมาทำให้น้องๆกิน
อุ้ยบีเอ้ยบี แซ่บ แซ่บเลย
นี่
แต่มันเดือดกว่านี้กันบีกัน
คือแบบครอบครัวทุกคน
มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวไก่
สวัสดีค่ะ นี่วันนี้จะกินต้มเส้นนะ ไป โอ้ยต้องแพรจะช่วยคำหนึ่งครับ มาช่วยไปสิครับ โอ้โหโอ้โห
อันนี้สุกแล้วใช่ไหมคะ
สุกแล้วครับ
เมื่อกี้เรียกว่าสุก
ผักตูมผักตูมผักตูมไม่ได้รู้แล้วผักตูมใช่ไหม ผักตูมอะไรเนี่ยคือแบบคือดีมากไม่ใช่กะปิต้องเข้าแล้วแหละ อร่อยเนาะ
ผมอ่ะ
ผมอ้ำลำ
จะไปนางสุกใช่ไหม
ใช่ ผมอ้ำลำบ่
อืม อืม
อันนี้ตูนก็ซื้อปลาซื้ออะไรมาใส่ตู้เย็นเดี๋ยวให้ลูกน้องทำกิน นะครับบรรยากาศตอนนี้ก็ลูกค้าเพิ่งออกไปครับทุกคน ก็ทำ อะไรกินกันนี่ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว นี่ให้แม่ให้อาหารวันนั้นนางก็มาทุกวันเลยนะครับนี่ฮะน้องดำน้องดำ
ต้องหาให้หน่อยเดี๋ยว
โอ้ยนอนอนอ มาทุกวันเลยเดี๋ยวอาหารให้แป๊บนึง เสร็จแล้ววันนี้ก็มีเท่านี้ก่อนละครับเดี๋ยวค่อยเติมอะไรก็ว่าไป
เอ๊ะ เอ๊ะ
มาแล้วฮะอาหารไหนอ่ะ อ้าวไปไหนแล้วล่ะ อ้าว เอาวางไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวเขาก็มากิน ดูแลครับ410 บาท โอเคครับแป๊บนึงนะ
มันถวยมาหน่อยวะพี่นะมักถวยยังไง
โอ้น่ากินจังเลย ต้องปูแบบว่ารสจัดๆนี่ของใครครับ
ใช่ถึงจะ ของหนูค่ะ นี่ของที่รักของก็ได้เอาเรื่อยเยอะ
ไม่เลยครับเอาเลย
เขาไม่กินอ่ะ
แล้วเขาไอ ของที่รักก่อนเลยนี
โอเคอ่ะ
่ น่ากินมากข้าวโพดเผ็ดๆอร่อยไหม
ว้ายคิดถึงพี่เมย์เด้ พี่เมย์พี่เมย์ พี่เอพี่บิวพี่เมย์
ซุปพี่อร่อย ซุปอร่อยจ้า
ใส่นี่เลยครับใส่นี่ด้วยเพื่อความหอมเทียมเจียวเอา
ไม่ถามน้องก่อนเหรอ อ๋อที่เราบอกว่ายังไม่กินน่ะเนาะพี่ได้ยินไหม
ไม่ตังให้เขาอ่ะ เอาเขาบอกเขาตัดทีหลัง
เสียสละเป็นคนสุดท้ายไงพี่
เออพอแล้วพอแล้ววัตถุดิบอ่ะไม่เน้นไม่เน้นเออ
เน้นเส้นเหรอพี่
ต้องปรุงให้เขาด้วย นี
พี่บิวอด่เลยพี่บิวเอ้ยมารอบหน้าพี่ได้กิน
ทำง่ายๆแป๊บเดียว
ทำง่ายๆแป๊บเดียว
เก็บไว้กินได้พรุ่งนี้ก็เก็บไว้กินได้
พรุ่งนี้ก็ยังกินได้เลย
กินได้
นี่
น้ำส้ม
เอาเลยปรุงแบบว่าที่เขารสเขาอ่ะ เผ็ด
นี่เผ็ดมากเดี๋ยวกินไม่ได้เออคำว่าเผ็ดเผ็ดเนี่ยละ
ต้องทำผักชีเยอะๆนะ
ใส่น้ำปลาแล้วติบี
ยังแต่หนูว่าอร่อยนะ
หรอ
กินก้อยขมนิดเดียวเพราะว่าจะมากินต้มเส้น
เบิ่งอัน เบิ่งน้อง น้องอันทานแล้วนี่นะฮักฮักลง
พริกไทยด้วยค่ะพริกไทย
เอ้ยลืมใส่อย่าลืมใส่พริกไทยด้วยใส่ปะ
ใส่
ใส่ไหม
ใส่ที่เพื่อความหอม หอมคู่กัน
มันคู่กันปะ อ่ะให้ใส่ให้
อืม
อะไรปะ
นี่โรยเพชรด้วยนะ
เผ็ดเอาบ่เผ็ดเอาเนาะ
ไม่ต้องใส่อยู่แล้วเออพอ
เออ
ใส่แค่พอดีพอดี โอ๊ยตายแล้วน้องเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเลย
เออประมาณนั้นแหละแต่ว่าเฮ็ดง่ายกว่า
เหรอ
แต่ถ้าอยากทำอ่ะอยากทำกินเนี่ยสมมติไปบ้านไปอะไรเงี้ยทำให้พ่อให้แม่กินอ่ะเดี๋ยวพี่สอนว่าทำยังไง
ถ้าสมมติว่าเรา ใช้เส้นอย่างอื่นได้ไหมเป็นแบบเส้นเล็กเส้นอะไรได้ไหม
ได
ได้
้
ได้หมด
นี่ดูชิมวุ้นเส้นของที่ร้านเราก่อนมันเป็นยังไง
อืม
บอกเลยว่าเด็ดรึบรึบ่บอ
ได้แซ บ
แซ่บบอ
พี่เบล พี่เมย์ค่ะบอส เสียใจด้วยนะไม่ได้กินน่ะ เดี๋ยวทำให้กิน
แซ่บบอ
แซ่บอีหลี
อีพออีแม่ มายังแซ่บเลย
ของเขาแบบสีแบบ
ทำง่ายมาก ปรุงปรุงปรุง แต่พี่มากินกับมันนี่ไหม
อืม
มันหอมดี
ถั่วงอก
เออมาละ ดูใส่น้ำให้น้องอีก
มาฮะกินกัน เป็นไงน้องแพรว
อืมอร่อยค่ะ ชอบกินเมนูแบบว่าไม่ใช่ข้าวอ่ะ
ของกระดาษ อือหือ เน้นๆเลยครับแม่ค้าเรา
กินจืดแท้ หรือพี่กินเค็มวะ
เออกินจืดเหรอ
ไม่ไม่ไม่สงสัยไอ้ปากเขานี่เองแหละเพราะว่าเขากินรสจัด เขากินแบบว่ารสแบบเค็มไปเลยอ่ะ อืมพอค่ะ
อืม
อร่อยไหมเพชร เป็นไง แปลกไหมหรือว่ายังไงเหมือนก๋วยเตี๋ยวไก่แหละแต่ว่ามันปรุงแบบว่าตามรสืชาติที่เองชอบมันจะอร่อย
อ ม น่ากินมาก บอกเลย